ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวลา ไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกแดกตับมาแล้วครับ <laughs> วันนี้อยู่บ้านนะครับ เพราะว่าจะทำคลิป ที่ทำอาหารกินที่บ้านกับแม่นะครับ แม่ก็อยู่กาฬสินธุ์ก็ลงมาที่กรุงเทพหลังจากว่าจะกลับขึ้นไปก็กลับไปไม่ได้เพราะติดโควิดนะครับ มีแฟนคลับหลายคนครับนี่ ผมทำแบบสำรวจไปบอกว่า ช่วงโควิดนี้อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่ก็จะมีหลายๆผมเข้าไปในชุมชนนะฮะ นี่ช่วงนี้เพื่อนๆอยากดูผมทำคลิปแบบไหนครับคอมเมนต์บอกนะครับนี่ เขาบอกว่าทำอาหารกับแม่อยู่บ้าน แล้วก็ถ่ายตามร้านลาบเอาตัวรอดในยุคโควิดมีตั้ง 72% นะครับบอกว่าให้ทำอาหารอยู่กับแม่ส่วน 24% นี่คือ ออกไปถ่ายข้างนอกนี่ต้องขอบคุณแฟนคลับเลยนะครับสแตกแดกตับวันนี้ก็เลยนี่ฮะ มาทำอาหารกินในบ้านกันเองนี่แหละครับ ก็ ฝีมือแม่หงนะครับเสียงฝักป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 กคุณยาย สวัสดีแฟนๆเนี่ย
สวัสดีจ้า กำลังฝานบักฮุง
เมนูมีอย่างแน่มือนี่
อีโน่กะ
กับเขาเนี่ยคือมันจะมีรถพุ่มพวงนะครับขับผ่านมาแล้วก็ซื้อที่นี่เลย
ยังอยาก
สั่งพิเศษอันนี้
เห็นบักหอยกับ
นะ
เห็นหอยหน้าเห็นหอยอันขมกันเลยอยากตำบักฮุงกับอันนี้
เฮ็ดหยังแน่มือนี่อันนี้
คิดอยากอัน เห็ดขมกินกับตำบักฮุงแซ่บว่าซั่น
เห็ดขมคือเห็ดขม
เห็ดขมเห็ดเผิงขม
ผู้ชมครับอันนี้เห็ดขมนี่ มันเป็นเห็ดที่ โอ้ จังใดดีล่ะมันขึ้นอยู่กับปลายุคาลิตัดนะแม่
ปลาอยู่ค่า
ปลายุค่าก็มี ผมจะเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ข้าวอัน5-6 ปีนั่นเต็มปลาอยู่ค่าได้เตะถิ่มมันหลายหลายซุมื้อน่ะโลละแพงห่วย
เอาเตะทีมเพิ่นยัง เตะทีมมาซื้อนี่
ตะกี้มันคนบ่ค่อยกินเด้
ชมดูนะฮะ
คนว่ามันเป็นโรคว่าซั่นกินเนาะ
พูดนะ อันนี้เห็ดขมกิโลหนึ่งนี่พี่น้อง สักบาท
250
250ทั้งหมดเนี่ยโลเนี้ยเยอะ
แพงบ่ตะกี้แม่เตะถิ่มอยู่น้ำโคกหลายหลาย
ยางเตะทีม โอ้หนักเล่งวะ
มันหลาย
นี่ครับเห็ดเพิงเอ้ยเห็ดขม
ซุมื้อนี่ เห็ดเผิ
มันจะมีรสชาติขมแต่ว่าเขาต้องต้มก่อนให้ความขมมันออกไป
งขม
วันนี้จะเอามากินกับ ตำบักฮุงนะครับฝีมือแม่ก็หลายๆคนคงจะ แม่ตัวเองก็ต้องอร่อยกินมาแต่เด็กนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้จะฝีมือตกหรือเปล่าต้องมาดูส้มตำกินกับหอยนี่ฮะ
หอยหน้า
อันนี้เขาเรียกหอยหน้าป่ะแม่ แม่นบ่
หอยหน้า
คนละอ่านกับหอยปังแม่นบ่
นี่แหละหอยหน้า คนละอัน คนละอย่าง
มีหอยไฮบ่
บ่
หอยปังกับหอยเชอรี่นี่เหมือนกันไหม
หอยปังกับหอยสลีกับคนละอย่าง
คนละอย่างอีกบ่หอยอันนี้เวลาผู้ใดขายของแล้วนี่
คนละอย่าง
อยากให้มันร่ำรวยอยากให้ปังๆก็ต้องซื้อมาเนาะหอยปังเนาะ
หอยปังนั่นกับ
คนละอย่างบ่
คนละอย่างนี่อีกหอยปังแพงกว่านี่อันนี้โลละ130พี่น้องตะกี้เก็บไปถิ่มไปฝัง อยู่หน้านั่น
ขอให้ปัง ปังปังนะปังปังนะหันบ่ อันนี้หอยสุดที่รักครับอันนี้
หอย
หอยสุดที่รักคือหอยยังไง
จูบ
เอาขึ้นหน่วยโอ้มันเบานี่แม่ถึงต้มแล้วเฮา
หอย จูบหอยขม
ถึงต้มแล้วโอ้แต่ว่าก็ได้อยู่ได้อยู่ ต้มกินกับบักหอยเห็นบ่
แมน
เอาอันดับแรกต้มก่อนเลยแม่ค่อยต้ม ต้มเบิดเลยบ่
ต้มเบิด
ทั้งสองอันเลยบ่
ต้มคนละเทียโหลดอันนี้
ต้มคนละเทียหมายถึงต้มคนละครั้ง
เอาไปอันนี้
เอาได้ก่อน
บัวก้อน
ฮะ
อันไหนก้อนก็ได้เอาไปเลย
เอาผมไว้ก่อนเนี่ยเอา
เอาเกียร์ลงน้ำเนี่ยล่ะ
เกลือใส่ก่อนบ่คืออันนี้ที่หลัง
เอา
อันนี้ใส่ก่อนเนาะพี่น้องครับนี่ฮะเคล็ดลับเฮ็ดบักหอยครับลวกหอยนี่ต้มหอยต้องให้น้ำน้อยๆนะฮะ
ใส่
น้ำน้อยๆเพราะว่าน้ำในหอยมันจะมีอยู่หอยต้องมีน้ำครับ
แม่มาสิไปเอาใบตะไคร้มาใส่บ่ใส่ก็ได้หรอก
มีตะไคร้มีเดี๋ยวเอาตะไคร้มาใส่นะ
ตะไคร้มาใส่มันแก่
อันนี้เกลือได้พี่น้องเด้อเกลือใส่อย่างนี้นะ
ข้าว
ผมนี่มักรสเข้มๆหน่อย ใส่ประมาณนี้ มาตามผมมาคราวนี้ครับผมสิพามาเอา
หัวตะไคร้อยู่หน้าบ้านนะ
ปลูกไว้ครับตะไคร้ นี่ อันนี้เขาเรียก ใบกะเพราบ้านนี่เนาะ อันนี้กะเพราแบบว่า
กะเพราอย่าเอาได้มันบ่ถือกันเด้
กะเพราแบบนี้มันไม่เหมือนกะเพราตลาด มันจะแบบหอมมากกว่า เนี่ยปลูกไว้อย่างนี้ฮะ ต้มไก่ก็มีพุ่นน่ะไก่อยากกินต้มไก่ หัวยิงไข่เอาไปใส่แก้หอยคาวนะครับ จริงๆเอาไม่ได้เอาตะไคร่นี่มันก็ต้องหักเอาสีได้พี่น้องไม่ต้องเอาหากออกมาเมื่อกี้เอาหากมันออก
แต่สมัยอยู่บ้านเป็นแต่อยากหัวแต่ได้นี่เก็บไปใส่ถุงปุ๋ยไปถิ่มมันหลายหลายมันกัดเข่า
ไอ้บ้านคุณหงนี่อยู่บ้านคุณหงอยู่ไหนฮะ
บักหอยหน้า กาฬสินธุ์พุ่นละ
กาฬสินธุ์มันเป็นยังไง อะไรเด่นกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์กับมีไดโนเสาร์คนไปเที่ยวกับมีแต่
ไดโนเสาร์ดังบ่
ผ้าไหม
ดังบ่
ดัง
ไฮโลดังบ่
ไฮโล <laughs> ไฮโลพอดังแล้ว
ฮะ
ผ้าไหมแพร่ว่า
ไม่ว่าดิโอ้
แถวกาฬสินธุ์
มาอยู่กรุงเทพเป็นยังไง
ตะกี้แม่ก็เฮ็ดขายอยู่เด้
มาอยู่กรุงเทพบัดที่นี่มีคนถามว่า
มางวดใดก็มีแต่โควิดลัดเลยบ่ได้กลับจักเทีย
กลับบ่ได้ ไม่คิดถึงสามีบ่
ก็คิดถึงอยู่อัน ตอนใดก็ว่าสิกลับเขาสิกักตัวก็เลยบ่อยากกลับเลย
อ๋อ แล้วสามีอยู่จังใด
เราก็อยู่คนเดียวกับน้องเรานั่นล่ะ เลี้ยง
มันเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
งัว
เลี้ยงงัวงัวเรามีงัวงามบ่
งัวงาม
โอ้ตัวละเท่าใด
ตัวละ แม่กับลูก200,000 กว่าตัวหนึ่งนั่น
โอ้
แม่หนึ่งก็แสนกว่า
ปาด
ซื้อแม่ม่านมานั่นเห็นแพงคัก
รวยตัว
บาท ซื้อมาแล้วราคางัวก็เลยลดลงอีก
โทรหากันอยู่เรื่อยอยู่ติ
โทรอยู่โทรขอเงินประจำอยู่
แม่โทรขอเงินเรา
เล่าโทรขอ
เขาเอิ้นขอดอกเขาก็เรียกหน้าที่เนาะไปส่งให้เอาละ
<laughs> ก็ โทรไป
ตำแล้ว แต่พอแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ฮ้อน
เทน้ำออกบ่
เอามาตักออก เอา
เทน้ำออกก่อนบ่
ตักโทรพี่ออก
ตักทรพี
บ่เท
โอ้บ้านเอิ้นทรพี นี่ลูกทรพีนี่บ่
<laughs>
อ๋อ นี่หอยหน้าเนาะ หอยหน้าหอยหน้า คนละอย่างกันหอยมีหลายหอยได้พี่น้อง
ฮ้อน เบิ่งแน่หมากอันนี้ไหม ตะกี้กำละ10 บาทอันเดี๋ยวนี้50แล้วอยู่ตลาดขีดละ25ว่าซั่น
ไอ้นั่นบริษไอ้
หมากแง้ว
ลินจี้บ่น่ะ
หมากแง้ว
ฮอลแลนด์
หมากแง้วอีสาน
หมักแงว อันนี้ยังนี่
หน่อไม้ หน่อไม้ไรได้นี่
ไล่ไปใส่
โหยหน่อไม้ซื้อมัน
อ๋อซื้อมัน
ซื้อหน่อไม้ไร เวลาก็สิขึ้นอยากตำบักฮงเนี่ยไหม
กินก็ตำบักหุ่งบ่
ตำบักฮงก็ปนกับลาบได้เบิด
โอ้นี่พี่น้องหน่อไม้
แซ่บ
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไร มันกิน มาอยู่กรุงเทพกับบ่ลืมของอีสานดอกมัน กินแซ่บของอีสานเฮา
อันนี้ก็จะเอามาจากอีสานเนาะน้ำตลาดเอ้ยน้ำรถมาเนาะ
แม่ค้ากาฬสินธุ์ได้นี่ มาขาย ผ้าเหลี่ยมบ่ต้องออกไปเด้อ
จริงๆแล้วแกงก็ได้นะฮะแต่เรา ลวก ฝนก็สิตก
โอ้ยฝ่า
น้ำปลาที่บ้านเราต้อง
นี่บักเขียนี่ใส่มันแสบเด้
ปลาเด็กสมบูรณ์ครับ
นี่
มันสีบอก
บักเขียตำ
เป็นน้ำปลาที่นัวพี่น้อง คือไม่ใช่เค็มโดดอ่ะ เข้มแบบนัวเป็นน้ำปลาซึ่งกินกับข้าวซื่อๆกับแซ่บเนาะแม่ เนี่ย อ่ะ
น้ำปลาใส่
อู้
ลงเลย
มีข้าวเหนียวบ่ล่ะเฮา
มีเอาอยู่เอาเบิ่งกระดู
ว่าใส่เบิดรถ
ใส่เบิดซะ
เอาชิมไปได้
รส ต้องเอาไปแดกใส่อีกเบิ่งต้ม
เป็นไงล่ะ
เอาอยากใส่ ได้ ยกว่าตักโอ้
ไปปะ
กินได้ปะ เอาออกอีก
พอแล้วปะ
พอใส่ โอ้ย
จักอีกอย่าง โอ้ยเดี๋ยว
หยัง
เขาเตรียมมันใส่ให้
บ้านติดใส่ถาด
เดี๋ยว
โอ้หอนอ่อนหอน
โอ้คนนะพี่น้อง
ยัดใส่เบิดยัดใส่มา
ฮะ
เอาไปถาดนี่เนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ ต้มหอย ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮา แล้วก็ หน่อไม้ครับ ผักแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆเนาะฝนก็ตกเพราะฝน เอาเลย
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งเด้อ
โอ้คุณน่ะพี่น้องฝนก็ตกนี่
ฝนตกฟ้าฝน ฝนตกแห้งคัก
ฝนก็ตก ชิมเบิ่งก่อน เป็นไงเนาะ โอ้เปียก ยังดอก ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อฝนก็ตกยังได้ยินบ่ได้ยิน บรรยากาศที่เขา แม่ครับ
แซ่บบ่
เห็ดขม
เอาก้านกรอบบ่
ขมเนาะ เห็ดขมนะไปร้านอาหารอีสานนะบอกเขาว่าเห็ดขม250 บาทอร่อยมาก มันจะกึดกึดกึด เคี้ยวเสร็จแล้วไปกินน้ำนะจะหวานมาก
ข้าวเดียว
น่าการ พี่น้อง หอย
หวาน
โอ้ นี่ก็เปียกเบิดเหรอ
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวนะ
ยืนกินด้วย ยืนกินอยู่หันละ
ไงไอ้บุญ ไม่ไหวแล้วครับ ดูฝนตกครับ โอ้โห บ่ไหวบ่ไหวพี่น้อง กำลังแสบๆเลยอู้ ฝนตกง่าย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  น่าจะพายุเขา
โอ้เห็ด กำลังกินแซ่บ
โอ้ย เบียกเบิด ดู
โอ้พระพุทโธพระพุทธังโอ้ลูกหลาน ตั้งอยู่นะ โอ้พุทธายุกังนะโมพุทธายะ
แสบแสบเด้อ ปลาร้าเด้อ
เห็นอยู่ กินเลย
ผักขากันนี่ เสียละบ่เนี่ย ผักขาพี่น้องคือผักขา โอ้ บ่ไหวครับพี่น้อง
สิบ่จบอันนี้เลย
ลาไปก่อนเนาะ
กินต่อ
มือ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวลาโอ้ ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ดีจ้า แต่ย่อของเมียกินในเฮี้ยนมัน พักไว้ ไปถ่ายต่อก็ได้ต่อ